วิธีเปิดตาดอกอยากให้ทุเรียนออกดอกมีแค่วิธีเดียวสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทุกท่านนะครับหากท่านผู้ชมนะครับอยากให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยออกดอกนะครับหรืออยากจะเปิดตาดอกจากต้นทุเรียนเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ามันมีแค่วิธีเดียวส่วนวิธีที่ผมบอกมานั้น จะทำอย่างไรเดี๋ยวมารับชมรับฟังกัน ตามมาเลยครับท่านผู้ชม ต้องบอกก่อนนะครับว่าการจะเปิดตาดอกหรือทำให้ต้นทุเรียนออกดอกได้นั้นนะครับ มันมีปัจจัยนะครับที่จะทำให้ออกดอกนะครับไม่ใช่ว่าใช้ปุ๋ยนะครับหรือยาแล้วต้นทุเรียนจะออกดอกนะครับไม่มีปุ๋ยหรือยาชนิดไหนนะครับที่นำมาใช้แล้วต้นทุเรียนของเราเนี่ยจะออกดอกได้ทันทีนะครับอย่างต้นทุเรียนต้นนี้ของผมเนี่ยอายุประมาณ สามปีกว่านะครับปีนี้ก็ออกดอกแล้วโดยที่ต้องบอกก่อนไม่ได้ทำสารครับไม่ได้ทำสาร ดังนั้นเมื่อผมไม่ได้ทำสารดอกของต้นทุเรียนของผมเนี่ยที่เขาออกมาเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณหนึ่งก็คือไม่ได้น้อยแต่ก็ไม่ได้เยอะอยู่กลางๆแล้วกันนะอ่ะอันนี้คือไม่ได้ทำสารแต่อยากจะได้ดอกเยอะๆต้องทำสารนะแต่ทีนี้มาเข้าเรื่องกันนั่นก็คือการที่ผมบอกว่า จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยออกดอกได้หรือการเปิดตาดอกได้เนี่ยนะมันมีวิธีเดียวนะครับนั่นก็คือการต้องรอให้ถึงช่วงฤดูนะครับของต้นทุเรียนที่เขาจะมีดอกหรือให้ผลผลิตนะครับต้นทุเรียนเนี่ยมันมีฤดูของมันนะครับที่จะให้ผลผลิตอย่างภาคตะวันออกกับภาคอีสานนะครับฤดูในการออกดอกให้ผลผลิตของต้นทุเรียนเนี่ยจะอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกรานะครับเนาะภาคอีสานกับภาคตะวันออกนะโดยส่วนใหญ่นะส่วนภาคใต้เขาก็จะกระเถิบไปอีกนะครับเนาะเลยมกราไปอีกนะครับอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างที่ผมบอกแหละไม่มียานะครับหรือปุ๋ยชนิดไหนใช้แล้วต้นทุเรียนจะออกดอกได้อย่างนี้นะครับนะอย่างนี้นะไม่มีนะเอ่ออย่างต้นนี้ไม่ได้ทำสารผมจะให้ดูอะไรนิดนึงก็คือว่าช่อของเขาเนี่ยจะยาวนะครับเห็นไหมมันจะยาวอย่างนี้นะครับเนี่ยยาวหมดเลยนะท่านผู้ชมดูนะเนี่ยดูช่อทุเรียนของผมนะมันมีเยอะนะวันนี้ผมไม่ได้ถ่ายทั้งต้นเนาะเนี่ยมันจะยาวไปหมดเลยนะครับเนาะแต่หากทำสารช่อเขาจะสั้นติดกับกิ่งเลยนะครับหากทำสารนะอ่าอ่าทีนี้ต่อนะครับอย่างที่ผมบอกนะว่าการที่จะให้ต้นทุเรียนออกดอกเนี่ยมันมีวิธีเดียวใช่ไหมทีนี้ผมจะพูดแบบไม่วิชาการเลยกันนั่นก็คือต้องรอให้ถึงช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกราสามเดือนนี้ยังไงทุเรียนก็ออกดอกแต่จะออกมากหรือออกน้อยนะครับก็ขึ้นอยู่ความ เอ่ออะไรสมบูรณ์ของต้นทุเรียน การสะสมอาหาร ให้กับต้นทุเรียนเนี่ย มีเพียงพอไหมนะครับหากเราสะสมอาหารมาให้เขาเนี่ยอย่างเพียงพอต้นสมบูรณ์นะครับ นะและเมื่อถึง ช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกรา เขาออกดอกแน่นอนนะครับแต่ไม่รู้จะออกเดือนไหนนะมันอยู่ที่ต้นทุเรียนของท่านผู้ชมและหนึ่งอย่างต้นทุเรียนของผมเนี่ยออกดอกในช่วง เกือบปลายปลายเดือนพฤศจิกานะครับเนี่ยนะแต่หากทำสารนะครับ อาจจะออกได้ตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกานะครับเนาะอาจเป็นต้นอย่างนี้นะ แล้วถามว่า หากเราสะสมอาหารมาอย่างไม่เพียงพอล่ะต้นทุเรียนจะออกดอกได้ไหม ออกได้นะครับแต่อาจจะไม่ออกในช่วงเดือนพฤศจิกาก็ได้อาจจะไปออกนู่นเลย เอ่อธันวามกราเลยก็ได้นะครับ อ่ะทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นเพราะผมมีต้นทุเรียนอายุหนึ่งปีกว่าและสองปีกว่านะครับ เขาออกดอก หนึ่งปีกว่าเองนะออกดอกแล้วนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมพาไปดูแล้วกันคลิปนี้ผมจะมาอธิบาย โดยพอสังเขปแบบไม่วิชาการให้ท่านผู้ชมรู้แล้วกันว่าอยากให้ทุเรียนออกดอกทำยังไงนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะรอให้ถึงเดือนพฤศจิกาธันวาคมกรานะครับแต่เราต้องสะสมอาหารมาอย่างเพียงพอดังนั้นการสะสมอาหารให้กับต้นทุเรียนนะครับเนาะเราต้องสะสม อาหารมาให้เขาก่อนถึงเดือนพฤศจิกาจำไว้นะก่อนถึงเดือนพฤศจิกานั่นก็คือ เอ่อ กันยา นะครับตุลา นะครับกันยาตุลาแล้วก็พฤศจิกาเนี่ยกันยาตุลาเนี่ยเราสะสมอาหารมาได้เลยนะครับเนาะโดยจะใช้เป็นปุ๋ยสูตร เอ่อ ตัวกลางกับตัวท้ายสูงนะครับเป็นหลักเนาะการสะสมอาหารจะใช้ตัวกลางกับตัวซ้ายนะครับ เนี่ยสะสมให้เขานะเมื่อถึงเดือนพฤศจิกาเนี่ย ทุเรียนเริ่ม ออกดอกนะครับเนาะ เราก็ใช้พวกปุ๋ยนะครับเนาะ หรือธาตุอาหารเสริม ต่างๆแล้วกันมาฉีดพ่นเพื่อกระตุ้นให้เขาออกเพิ่มมากขึ้นแค่นั้นเองแต่อย่างที่ผมออกดอกได้เนี่ยก็คือการสะสมอาหารมาก่อนสองเดือนนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะแบบไม่ทำสารนะแล้วก็ รอจังหวะ ลมหนาวมานะครับการที่ทุเรียนจะออกดอกออกดอกได้เนี่ยต้องรอ จังหวะลมหนาวในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาคมมกรามาครับเมื่ออากาศเย็นนะครับมันจะทำให้ต้นทุเรียนเครียดรากของทุเรียนเขาจะขด มันก็จะเครียดใบมันจะโศกนะครับใบจะร่วงจะโศกนั่นแหละเขาเรียกว่าช่วงเปิดตาดอกทุเรียนนะครับรอช่วงนั้นอย่างเดียวเมื่อเราเห็นเป็นตุ่มนะครับ ตามโคนกิ่งใช่ไหมอาจจะเป็นตาดอกก็ได้หรือ ตาใบก็ได้เมื่อถึงช่วงนี้แหละเราถึงจะใช้พวกปุ๋ย นะครับเนาะอ่าต่างๆนั่นแหละที่เขาแนะนำมานั่นแหละเอามาฉีดพ่นเพื่อไปกระตุ้นนะครับให้มันเปลี่ยนเป็นตาดอกหรือ ไปเพิ่มนะครับ นะครับ ธาตุอาหารให้กับ ตุ่มดอกนั้นมากขึ้นมันก็จะกลายเป็นดอกได้ในอนาคตแล้วก็จะออกดอกเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้น สรุปได้ง่ายๆเลยก็คือว่า อยากให้ทุเรียนออกดอกนะครับ เราต้องสะสมอาหารมาให้อย่างเพียงพอนะครับนะอย่างเพียงพอนะครับ เมื่อเราสะสมมาได้อย่างเพียงพอแล้ว นะครับ เราก็รอจังหวะ ลมหนาวมาลมหนาวจะมาในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกรานะครับ อ่าอย่างที่ผมบอกเนาะถ้าต้นทุเรียนของท่านผู้ชมสมบูรณ์ภายในเดือนพฤศจิกา ดอก ทุเรียนจะมาอย่างแน่นอนนะครับเนาะอ่าแต่หากต้นทุเรียนของท่านผู้ชม สะสมอาหารมาอย่างไม่เพียงพอหรือไม่สมบูรณ์เนี่ยก็มีโอกาสออกดอกแต่อาจจะออกได้น้อยนะครับอาจจะออกได้น้อยนั่นเองนะครับสรุป ไม่มียาไม่มีปุ๋ยชนิดไหนเอามาใช้แล้วทุเรียนออกดอกไม่มีนะครับ เวลาที่ท่านผู้ชมไปดูแล้วเจอบอกว่าใช้ปุ๋ยชนิดนี้ใช้ยาชนิดนี้แล้วทำให้ทุเรียนออกดอกได้ไม่มีนะครับส่วนการจะทำให้ดอกเยอะดอกน้อย ก็อยู่แต่ก็อยู่ ที่เทคนิคนะครับของแต่ละ คนละกันเนาะของชาวสวนแต่ละคนละกันเนาะอย่างของผมเนี่ยไม่มีเทคนิคอะไรนะผมก็ใช้ วิธีการ ใส่ปุ๋ยก่อนถึงเดือนพฤศจิกาสองเดือนแค่นั้นเอง แล้วก็ฉีดปุ๋ยบำรุง สะสมธาตุอาหารมาเรื่อยๆแค่รอลมหนาวมาลมหนาวมากระทบเมื่อไหร่กับต้นทุเรียนเมื่อไหร่มันจะมีตาดอก ออกมาทันแน่นอนตอนนั้นแหละนะวิธีนี้คือวิธีเดียวที่ผมบอกคือรอลมหนาวมานั่นแหละ เมื่อลมหนาวมากระทบมันจะมีตาดอกออกมาเมื่อมีตาดอกมาเราก็ ฉีดพ่นพวก ปุ๋ยธาตุอาหารเสริมต่างๆเข้าไปกระตุ้นเรื่อยๆนะครับให้เขา มีการพัฒนาหรือออกดอกมามากขึ้นนั่นเองนะครับก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรเลยท่านผู้ชมดังนั้นไม่ต้องไปเชื่อนะครับว่า ทุเรียนทุเรียนของท่านผู้ชมไม่ออกดอกสักทีให้เข้าใจไว้เลยว่า มันน่า จะยัง ไม่เข้าช่วงฤดูหนาวอย่างเต็มที่หรือลมหนาวยังไม่มาแล้วก็ต้นทุเรียนของท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะสะสมอาหารมาอย่างไม่เพียงพอนะครับเนาะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับทีนี้ผมก็พามาดูดอกทุเรียนของผมเล็กนึงเอ้ยสักนิดนึงแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้นะดอกทุเรียนที่ไม่ได้ทำสารนะจะประมาณนี้ ท่านผู้ชมเห็นดอกนี้ไหมดอกแฝด ใครเคยมีดอกแฝดอย่างนี้มั่งนะครับเนาะผมจะลองเลี้ยงไว้ดูเนาะว่าดอกแฝดดอกเนี้ย มันจะเป็นลูกได้ไหมนะไม่รู้นะ <laughs> เดี๋ยวลองมาดูติดตามรับชมกันนะเออนะมาติดตามรับชมกัน โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะอันนี้ก็เอามาพูดคุยกันนะครับเนาะว่าอยากให้ทุเรียนออกดอกเนี่ยอย่างที่ผมบอกมันมีวิธีเดียวจริงๆ ท่านผู้ชมไม่ต้องไปเชื่อใครเลยนะมีวิธีเดียวนั่นคือรอในช่วงฤดูของเขา นะครับฤดูของเขาที่จะออกดอกนั่นคือพฤศจิกาธันวามกรานะครับเนาะแล้วเราก็ต้องสะสมธาตุอาหารมาอย่างให้เพียงพอ และวิธีที่ผมบอกมันจะออกดอกก็คือลมหนาวต้องมากระทบ นะครับเนาะ อย่างต้นทุเรียนของเราก็คือในช่วงนั้นแหละช่วงที่มีลมหนาวนั่นแหละมันจะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยเครียด เครียดเหมือนแบบเหมือนต้นทุเรียนมันจะตายอ่ะต้นทุเรียนมันโทรมมันจะตายมันก็จะไปกระตุ้นให้เปิดตาดอกให้มีดอกออกมา แล้วเมื่อเราเห็นเป็นกระตุ้นเหมือนตาดอกแบบตุ่มใสๆอย่างเงี้ยอ่ะท่านผู้ชมมาเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าตาดอกเนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม เราก็ฉีดพ่นนะครับพวก ปุ๋ย โดยเป็นปุ๋ยสูตร ตัวกลางตัวท้ายสูงแล้วก็อาจจะเป็นพวก ธาตุอาหารรวมอะมิโนเนี่ยเข้าไปเพื่อไป กระตุ้นให้เขาเนี่ย มีตาดอกเพิ่มมากขึ้นนะครับหรือให้ดอกเขาพัฒนา นะครับอาจจะเปลี่ยนจากแขนงไปเป็นดอกอย่างเงี้ยนะครับแบบเนี้ยคือถูกต้องแต่ไม่มีนะครับไม่มีแบบเอามาฉีดก่อนหน้านี้ นะครับแล้วทุเรียนจะออกดอกไม่มีถ้าอย่างนั้นเราจะมีทุเรียนกินทุกเดือนสิถูกไหมครับเนาะถ้าใครบอกว่าเนี่ยปุ๋ยตัวนี้เอาไปใช้ทุเรียนออกดอกแน่เอาปุ๋ยตัวนี้ไปฉีดพ่นทุเรียนออกดอกแน่ถ้ามันมีจริงนะป่านนี้เรามีทุเรียนกินทุกทุกเดือนแล้วไม่ต้องมารอในช่วงเดือนเมษาที่เราจะได้กินทุเรียนกันหรอกพฤษภาเมษาเนี่ย นะส่วนใหญ่กุมภา พฤษภา มีนาอะไรประมาณเนี้ยหรือเมษาประมาณเนี้ยเราจะได้กินทุเรียนมันจะอยู่ในช่วงนี้นะภาคตะวันออกกับภาคอีสานนะถูกไหมครับอ่าเนี่ย อันนี้คือไม่วิชาการนะคือมันเป็นแบบนี้หลักการของมันแค่นั้นเองครับโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันเอามาเอามาพูดคุยกันเอามาทำความเข้าใจกันแล้วกันเนาะผู้ท่านผู้ชมได้เข้าใจนะอ๋อว่าอยากให้ออกดอกเราต้องสะสมธาตุอาหาร นะครับให้ทุเรียนของเราเนี่ยมีความสมบูรณ์ก่อนนะครับมีธาตุอาหารอย่างเพียงพอก่อนในลำต้นในใบในกิ่งนะมันถึงจะออกดอกได้ นะครับ แล้วก็จะออกดอกได้ก็ต่อเมื่อถึงช่วงฤดูหนาวลมหนาวมากระทบ นั่นเองแล้วเขาก็จะออกดอกแต่อยากให้ออกมากก็ต้องทำสารออกไวต้องทำสารอยากให้ออกดอกมาก กับ ออกดอกไวหน่อยก็ต้องทำสาร นะถ้าไม่ทำสารออกไวได้ไหมได้อย่างผมเนี่ยออกเดือนพฤศจิกาเหมือนกันแต่ไม่ได้ทำสารแต่ออกช้ากว่าคนที่ทำสารแค่นั้นเองประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันเนาะก็แล้วแต่ เนาะแล้วแต่การสะสมอาหารมานะครับ แต่การทำสารดีไหมดีหากเราจะทำให้ผลผลิตเยอะๆแล้วเอาไปขาย แต่ถ้าเราแก้สารไม่เป็นต้นทุเรียน แบบนี้ เมื่อตัดลูกเสร็จอาจจะตายได้นะครับมันต้องมีการแก้สารอีกนะมันต้องไปเรียนรู้อีกเยอะดังนั้น ทุเรียนเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ ต้องเรียนรู้อย่างมากเลยจริงๆต้องยอมรับเลยผมก็ปลูกมาแบบจนเขามีดอกได้แล้วเนี่ยนะต้นเนี้ยสามปีกว่าเนี่ยนะก็ปลูกครั้งแรกเหมือนกันเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เขามีดอกส่วนจะติดผลไหมเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะครับเนาะ ผมเป็นมือใหม่นะต้องบอกก่อนนะว่าการเรียนรู้ของผมก็เรียนรู้จากการเนี่ย โดยตัวเองเป็นหลักแล้วก็ศึกษาตาม YouTube เหมือนกันนะครับเนาะเมื่อผม ทำแล้วมันเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันก็มีดอกนะวิธีที่ผมใช้ทำมามันมีดอกจริงๆเนี่ยอย่างเงี้ยนะไม่ได้ทำสารมันก็มีดอกจริงๆนะครับผมก็เลยเอามาแนะนำบอกต่อแบบนี้นั่นเองนะครับดังนั้นอาจจะมีท่านผู้ชมนะครับที่ทำทุเรียนเก่ง ผมเชื่อว่ามีเยอะด้วยนะมีดอกแบบทำเต็มต้นเลยผมเชื่อว่ามีเยอะ นะแต่ผมก็เชื่อว่าเขาก็ทำสารแล้วกันเนาะแบบดอกเต็มต้นถึงเราจะทำให้มันดอกเต็มต้นไปหมดอะท่านผู้ชมนะ สุดท้ายอะ ที่ผมเห็นนะเขาต้องมาแต่งดอกออกนะแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยแต่งดอกออกแบบเนี้ยเห็นไหม เนี่ยผมก็แต่งนะ ไม่ใช่ไม่แต่งนะเนี่ยเนี่ยต้องเอาออกนะอ่ามันมีปัจจัยหลายอย่างเนาะที่เราต้องการเอาดอกออกไปนะครับเนาะ อ่าเพราะต้นทุเรียนเนี่ย เนาะ มันก็เอาไว้ลูกได้ ไม่ใช่ว่าอยากจะไว้เป็นร้อยลูก แบบเนี้ยไว้ไม่ได้อยู่แล้วร้อยลูกนะ เต็มที่ก็สักสามสิบลูกนะต้นเนี้ยของผมเนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะมันก็ต้องมาแต่งดอกออก ต้องมานับช่ออย่างเงี้ย สมมุติเนี่ยหนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกใช่ไหมอ่ะห้าลูกหกลูกเนี่ยเจ็ดลูกแปดลูกเก้าลูกสิบลูกเนี่ยตรงนี้สิบแล้วนะยังไม่รวมฝั่งนี้อีกนะข้างล่างเนี่ยอ่ะสมมติสิบเอ็ดลูก สิบสองสิบสาม อ่ะนู่นอีกสิบสี่เนี่ยสิบห้า เนี่ยอย่างเงี้ย เราก็นับไปให้มันได้ประมาณสักสามสิบห้าลูกก่อนก็ได้เนาะอ่าแล้วเราก็ค่อยเอาออกอีกสักห้าลูกอย่างเงี้ยนะครับดังนั้น เอาดอกไว้เยอะๆมันก็ไม่ได้ใช่ว่าจะดีสุดท้ายเราก็ต้องเอาออกนะครับอยู่ดีนั่นแหละนะดังนั้นผมเลยไม่ทำสารนั่นเองนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกัน เนาะ เออก็เป็นการพูดคุยกันนะครับเนาะเหมือนเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่า อยากให้ทุเรียนออกดอกนั้นต้องเข้าใจธรรมชาติของต้นทุเรียนก่อนนั่นแหละแล้วมีวิธีเดียวก็คือต้องรอช่วงฤดูของเขาก็คือฤดูหนาวนะครับในภาคตะวันออกกับภาคอีสานเนาะอ่าแค่นั้นเอง แล้วก็สะสมอาหารให้เขายังเพียงพอต้นสมบูรณ์ก็จะออกดอก ส่วนใครอยากดูต้นทุเรียนอายุหนึ่งปีกว่านะครับที่ออกดอกแล้วนะ เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมทำให้ดูครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันเดี๋ยวผมพาไปถ่ายต่อเลยเนาะไว้คลิปหน้าเลยส่วนคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนอธิบายเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ